ดีค่ะ มื้อนี้หันพามาชมริมโขงเด้อจ้ะ มาชมริมโขงสวยงาม พู้นนะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านเขาเจ้า สร้างบ้านมาเฮ็ดสวน ทางนั้นก็จะเป็นริมโขง ฝั่งโขงประเทศลาว บ่ว่าสิอยู่จอกใดแจใดของของโลกใบนี้อยู่จอกหลอกซอกใดกะ ขอบบุญขอบคุณเด้อ สวัสดีพร้อมเข้ามา เยี่ยมชม ช่องยายรัตน์เด้อจ้า เบิ่งดอกไม้งามงามพู้นน่ะ สวยงาม มื้อนี้จะถ่ายแค่วิวเด้อจ้ะ รูปวิว ความสวยงาม ขี่รถซาเล้งพาหลานน้อยมานี่ สวัสดีค่ะมิลิน สวัสดีค่ะ มิลิน สวัสดีค่ะ หันมามองด้วยค่ะ มิลิน สวัสดีค่ะ เนี่ยก็มองกล้องหน่อยสิคะ ไม่มองค่ะ มัวกินค่ะ มัวกินไอศครีม <laughs> หลานน้อยค่ะนะ ต้นเขาเจ้าปลูกอยู่ในสวน
โอ้ย
ในสวนทั้งทาน้ำโขง
แป๊บนึงเด้อ
สวยงาม เออ จอดรถ อืม ถ่ายภาพบรรยากาศมาชมวิวริมโขง เด้อจ้า มื้อนี้หั่นบ่มีอิหยังหลาย เอ้า มีสวนอ้อยด้วยเหรอนั่นน่ะ พู้นน่ะ ฟ้าสวยสวยมื้อนี้ สงสัยจะฝนบ่ตกแล้วแหละ น่ะ
ฟ้าเปิดมาก
อืม สวยงามขนาดเลย พู้นน่ะ อืม ถ่ายชมบรรยากาศ สวยๆ ป่าอ้อยผู้ใดน้อเนาะ คือจั่งบ่เคยเห็น อันนี้เป็นต้นตะกบ เป็นเด็กน้อยกินแล้วนี่ ต้นตะกบนี่มักแท้ๆเป็นผลไม้ เป็นผลไม้ที่อร่อยมาก <laughs> อืม อ่า สงสัย โอ้ น้ำขึ้นเด้อค่ะเนาะ อ๋อ น้ำขึ้น น้ำโขงขึ้นเด้อจ้ะ ริมโขงบ้านยายรัตน์เอง บ้านยายรัตน์ channel เองจ้านี่นะ พามาเลาะริมโขงมื้อนี้หั่นน่ะ บ่ได้มีอิหยังหลาย ชมบรรยากาศ ประเทศเพื่อนบ้าน มากับหลานน้อย กับลูกคอยพุ่นน่ะ ลูกสาวข้อย <laughs> ลูกสาวยายรัตน์ channel เอ้า สวนไผเนาะอยู่ทางหน้า